เสร็จแล้วทุกคนทำเสร็จแล้วมันค่อนข้างจะน้อยมากอันนี้แต่เยอะ ที่จะให้เคสอันหนึ่ง
อ่ะงั้นลองเต้นโชว์เพื่อนหน่อย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำพู่กัน ไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่ทำกันก่อนอุปกรณ์ก็คือกรรไกรของแม่ นมไม่น่าจะเกี่ยวสกอตเทป แล้วก็อะไรก็ไม่รู้
เชือกฟาง
เชือกฟาง เก่งมาก เดี๋ยวเราจะมาโชว์วิธีกันก่อน
พู่ที่ว่านี่คือพู่อะไรอ่ะ
พู่ที่ว่าคืออะไร
พู่อะไรมาทำพู่กันแบบพู่พันวัดลูก
พู่ที่ว่าก็คือสู้สู้ซี่ซี่ปาลากีปาลากาสู้สู้ซาซาปาลากาปาลากี
ผู้สำหรับ อ๋อ เอาไว้เชียร์ลีดเดอร์
ใช่ที่เขาจะเอาไปนี่ก็จะทำของตี้ด้วย
อ่า ไม่จากพรุ่งนี้พี่บินก็จะแข่งปิงปองเหรอ
ประมาณ ตีด้วย
อ๋อตี้ด้วยโอเค
ยาวประมาณไม่เยอะหรอก
อืม
ดูตี9 ขวบ แต่แขนคน
โอเค
ก็ประมาณถึงข้อศอกเนี่ย
อ๋อวัดก่อนโอเค
มันถึงข้อศอก
อ่าฮะ
แล้วก็พับลงมา
โอ
ชึบ
เค
ก็ค่อนข้างยาวแล้วก็พับไปเรื่อยๆ
อืม
เอาเนี่ย พับ ตึ๊บ
เป็นทบไปเรื่อยๆนะ
ใช่ทบไปเรื่อยๆทบไปเรื่อยๆเลยแต่ตี้จะทบเร็วหน่อยนะ หยุดวิดีโอได้ แต่ถ้าใครทบเร็วกว่าตี้ก็
อยากให้เด็กกินนมแม่ก็นอน
ทบไปเรื่อยๆหลายทบนะ
หลายทบเลย
กว่าจะสำเร็จ
เป็นข้างใน
เอาทบ อยากได้หนาประมาณไหนเอากองประมาณนั้นแล้วเราต้องแกะมาอีกนะ
อืม อืม
แกะมาให้มันฟูขึ้นมาอีก
อืม
ตี้ก็จะไม่เอายาวมาก
อืม
วัดสอด
เท่านี้น่าจะพอยัง
โอเค
อ่าเอาแค่นี้ก่อนไหม แล้วเดี๋ยวเราลองดูว่า
อีกทบหนึ่ง
อ่า ทบประมาณนี้
น่าจะประมาณนี้
อ่าฮะ
แล้วก็ใช้กรรไกรเนี่ยตัด
ตัดโชะ แล้วไงต่อพอได้ปุ๊บกำออกมา
แล้วก็พอได้ปุ๊บก็เอาแบบเนี้ย มัดให้ตรงแล้วก็ใช้สกอตเทป
อ๋อง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ง่ายมากบอกเลยแล้วก็แบบนี้ปึ๊บ
แสดงว่าทุกคนก็เป็นเชียร์ลีดเดอร์ได้
ใช่
ทำเสร็จ
ยืนด้วย
แต่ถ้าเขามีให้อยู่แล้วล่ะ
นะ
<laughs> พี่วินด้วย ตายตายพี่วินเป็นเชียร์ลีดเดอร์
เออ แล้วทำไงต่ออ๋อม้วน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  แค่นี้เองเหรอ
แค่ใช้สกอตเทปม้วน
ถ้าเราอยากได้ใหญ่ๆเราก็ทำไง
อยากได้ใหญ่ๆก็
หลายๆทบ
หลายๆทบแล้วก็แถมยังแบบให้มันสูงยาวขึ้นอีก
อืม
มันจะได้แบบใหญ่ๆแล้วหลังจากนั้นมันจะมีเชือกที่ต่อกันแบบนี้
อืม อืม
แล้วก็ตัดออกจากกัน
อ๋อโอเค อันนี้ใช่ไหม
ไก่ไม่คมแม่กรรไกรแม่ไม่ดี
ตัดอ้าวเราเข้าผิด ต้องเข้าให้ถูกร่อง
ที่จะทำ3อันพร้อมกัน มันจะได้ง่าย2อันพอก็ได้
โอเค
มันน้อยอ่ะ ช่างเถอะ
แล้วไงต่อพอตัดได้ปึ๊บ เราก็จะได้เป็นตัวอย่าง เหมือนข้างหลังเหรอ
รู้ใช่
ไหนโชว์ของข้างหลังนี่
อยู่ตรงนี้
อ๋อ ออกมาอย่างนี้เหรอ
ถ้าทำไมอันนี้มันเยอะกว่าอันนี้น้อยอ๋อเพราะ
ทบเยอะอ่ะ
เราฉีกมาแล้วอันนี้เราฉีกมาแล้วนะคะทุกคน ถ้ากะขั้นตอนการหยิบแค่1อันมา แล้วก็
เข้ามาด้วยไหมวิน
เคสมาไหม
<laughs> แล้วไงต่อ
ทำแบบเนี้ย ให้มันแบบเป็นแผ่นๆก่อนแล้วก็ฉีก
อ๋อต้องฉีกออกมา โอเค
ทำไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะหนากว่านี้อันนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่เพิ่งทำไป 2-3 อันเคสมาเร็วมาช่วยฉีกอันนี้ต่อ
เนี่ยทำไมอ่ะพี่ตี้ใจร้าย
อ่ะเคสฉีกอันนี้ก็ได้อันใหม่
Wait a
พอ
second.
ฉีกไปเรื่อยๆแล้วก็มันจะเป็นฝอยเล็กๆเหรอ
ใช่มันจะเป็นฝอยเล็กๆแล้วมันก็จะได้
ทำไมเราเลือกสีขาวอ่ะ
ปาเต้นทุกคน
ถ้าเราเลือกหลายๆ ถ้าเราเลือกหลายๆสีเอามาผสมกันก็จะเป็นหลายสีนะ
ตี้รู้นะทำไมเราเลือกสีขาวเราไม่เหลือแล้วอันนี้ตี้หามาเอง
อ๋อ
เราไม่เหลือแล้ว
ขอดูใกล้ๆหน่อยว่าออกมาแล้วเป็นไง
โอเค อ่ะ
แล้วขยี้ออกมา
ต้องขยี้ออกมาดูนะ
ให้มันเป็นฝอยๆเล็กๆก่อน อ๋อ โอเค
แล้วก็ฉีกลงมาเลย
อ่า
ฉีกประมาณนี้
อือฮึ
ฉีกมาเลย
โอเคไหนพี่วินลองฉีกอันนี้
ฉีก
ได้ไหมทำง่ายๆผู้ชายก็ทำได้นะ
ทำได้แต่ผู้ชายจะไม่เป็นเชียร์ลีดเดอร์แต่วินจะเป็น ใช่ไหม
ตกลงจะเป็นไหม ก็พรุ่งนี้เป็นนักกีฬาดีกว่าแข่งดีกว่าแข่งปิงปองนะ
ฉีกฉีก อือฮึ
เดี๋ยวค่อยถ่ายไปให้เพื่อนๆดู
ส่วน แต่เสร็จแล้วทุกคนทำเสร็จแล้วมันค่อนข้างจะน้อยมากอันนี้แต่อันนี้เยอะ ที่จะให้เคสอันน้อย
อ่ะงั้นลองเต้นโชว์เพื่อนหน่อยสักเพลงนะ
ไม่เอา เคสมาเต้นสักเพลงนี้
อ่ะ แค่ฟู่ๆพอ
สู้สู้สู้ฟาลากีฟาลากา
อ๋ออันนี้เอาสองอันมารวมกัน
ค่ะก็จะได้เยอะนี่
โอ้มันจะใหญ่มาก แต่ถ้าอันเดียวแยกกันปึ๊บ
เดี๋ยวกัน อัพเปียว
สองมือไงใช้ได้สองมือ
สู้สู้ซี่ซี่ฟาลากีฟาลากาสู้
แล้วอันนี้ถ้าเราอยากได้เป็นสีเราทำไงอ่ะ
อ๋อแค่เอาไปจุ่มสี
รอมันแห้งแล้วก็ได้
ใช่ แต่ถ้าใครไม่มีสีน้ำก็ ลำบากหน่อย
หรือถ้าเราซื้อเชือกที่มันเป็นสีเลยจบไหม
จบ แต่ถ้าใครอยากได้สีเรนโบว์ก็ จุ่มเอาสีนี้มาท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 า ได้สีหนึ่งอีกสีมาทาทาทา แต่ถ้าอยากเอาสีหนึ่งไปเลยเทใส่จุ่ม
อ่า
เสร็จ
อ่าโอเค นี่เป็นเชียร์ลีดเดอร์ยื่นหน้าเข้ามานิดนึง แล้วเต้นให้เพื่อนดูสักหนึ่งเพลงได้ไหม
อาปะตาอาปะตืออาปะตาอาปะตือ
ไหนลองดู ลองดูตัวอย่างหน่อย ขอดูตัวอย่างหน่อย
โชว์เลย
เราต้องใช้พู่ด้วยสิต้องใช้พู่ด้วย ต้องใช้พู่
เอาพูดยังไม่เสร็จเลยใช้อันนี้ก่อน
ลอง ปะตาปะตือร้องไปด้วย
อาปะตาปะตืออาปะตาปะตืออาอาฮะอาฮะอาปะจาปะตืออาปะจาปะตืออาปะจาปะตืออา
ไปยืนกันหน้าตรงนั้นเลย อ่าฮะอ่าฮะ โอเคโอเคมีท่าอะไรอีกไหมแนะนำท่าเชียร์ลีดเดอร์อะไรอีก
เอามา
บู ซ่า
ร้องไปด้วย
สู้ซาซาปาลากาอ่ะ หายไปเลย
โอเคแนะนำเพื่อนหน่อยเพจข้างหลังคืออะไร
บอกเลย มันเหมือนสกอตเทปม้วนใหญ่
สามซ่า
อ่ะ
มาก
พาซิ่ง
จริง
แต่เราไม่ซ่าหรอกนะเราแค่ซ่าแบบ
งั้นเราพอแค่นี้นะคลิปนี้ bye bye เพื่อนหน่อย bye bye
บา ย กดไลค์กดแชร์กด Subscribe
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะทุกคน
โอเค